พบรักครั้งแรก
ลูกเกียร์เขาก็เขียน
ไล่ขาหนี
ตั้งที่แล้ว
ลูกหลานเขาเนี่ย
อย่างเอาจะบอกเดี๋ยวนี้
บอบอจากอายบอก เมื่อกี้ไล่ขาดีก็ไม่ว่าพบรัก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านบอกคนนี้คนไปจับ
มันซัวยังครับมันว่าตัวเขาจะเลี้ยงรถโคตรหนักกันครับ
ป้าไปทางไหนเป็นหัวหน้าป้าเนี่ยมา
นี่ลูกกีกันถ้าเมียผมเปลี่ยนสี เห็นป่าผ้าเมียเขากับหน้าป่าผ้า เห็นยาเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ ไม่ หน้าป่าผ้าดิ เป็นถือว่า
โชคดียังทนายเจ็บยังมีคนมาหมักลูกพี่ผมมีคนมา
คนกันคนกันนะ โชคดี
พบรักที่หนองโพ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ตอนคุณมักกันก็คักกันตอนตีมีลาตีกันเลยมักกัน
วันจันทร์ชัยศรี
สวัสดี
สวัสดี
ตินาโพ
ทินาโพ
โมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เดือนสิบเอ็ดไส้สี
เดือนสิบเอ็ดชัยศรี
เลิกดีย่ำดี
เลิกดีย่ำดี
ติลาโพ
สิทธิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปีขานไส้สี
ปีขันชัยศรี
เลิกดีย่ำดี
เลิกดีย่ำดี
ติลาโพ
สิทธิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เดี๋ยวอ่านเด้อขอฝากคน ลูกหลานมาอยู่ มาโรงเรียนวัดของกลางเจริญ
จวดนะพ่อเอ้ยอยู่นี่จวดเลยเขา
พอสนีมาอยู่สิบห้าปี
ของเขาจะขึ้นหก เรียนนี่
พอผู้ใหญ่ไปแล้วไงผมเนี่ย
เสียขาวนี่ละ ผู้นี้ว่าเป็นหลาน
ตาแดงนี่มาตอนไหนเนาะเย่
กันเองสั้นล่ะเจ้าก็คือกัน
แม่เราจะของมีอาชีพร้องที่แม่ข่าวไปแล้วเขาว่ามีอาชีพอย่างนั้น
เอาพอกับแม่ก่อนนะพอกับแม่ก่อนครับคุณพ่อคุณแม่ก่อน พอดอกก็ได้ดอกแม่ไปได้
มานั่งยาย
เจ้าแล้ว
ไปอาจารย์ ไปก็หนังใส่
มีพวกนี้ดอก
กับแม่ก่อน
ด้วย
พ่อกับแม่อยู่หันละค่ะ
ยืนอยู่ค่ะ
ญาติญาติค่ะญาติ
เอาผู้มาส่งใครก่อนนะ
มาเลยป้าก่อนยายมา
เขาไปหมดเลยนี่เขาไปหมดเลย
มาบ่ให้เป็นญาติ
เดี๋ยวสามอยู่ไหน
สามลีไหนมาเนี่ย
ให้เป็นพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นเขา
ยายสามอยู่ไหน
เป็นญาติ
โอ้ยว่าขอจะเป็นพี่น้องเลยนะ หนึ่งสองสาม action กล่องนี้ด้วยจ้ากล่องนี้น้ำ
เยี่ยมแน่มาแล้วเยี่ยม
เดี๋ยวข่อยเขาไปน้ำขวบกับพี่น้อง
ยายเข็มหัวมา
พูดทางหัวแก่
เออ
ไปน้ำหัวเฮี้ยนมา ทีว่ายังไปนะ
ได้กูไหวประเด็นเนี่ย
เสียงว่านี่ก็กล้องรับ
ข่อยเป็นพี่น้องนะ
กล้องโรงเรียนมีบอผู้กล้องโรงเรียนน้ำมีบอ
คุณเลี้ยงนอก
เหมียวค่ะผู้เหมียวค่ะ
ผู้บอก
ก็เห็นน้องแม่สามตัว
นี่ไม่นี่
เราเจ้าเราเจ้า
นี่
เอาแบนออกมาค่ะเอาแบนออกนะคะ
เอาถอดเลย ต้องถอดเลย
มาแม่อาจารย์อาจารย์ปืน
แม่น้อยแม่น้อยของแม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่คู่ให้อยู่
เดี๋ยวขอญาติก่อนคณะมาส่งก่อน
อ่าโอเคเออเลยนั่น
ผมเราชีวิตถ่ายเรียนมา สองพัน ก็หาทุกวันเลย
อ่าเรียนเชิญคณะครูครับคณะครูก็พาไปคณะสังฆ เหมือนเราบอกครับ
จมูกกระดูก
ยังอีกที่ตัวนี่
ไป
เอาแม่บอกด้วยค่ะ
เสียงเขา
จ้า
ทั้งขยะ
ไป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 
อ่าได้แล้วครับได้แล้ว ดีมดีมยิ้มด้วยดีม
ไปโยกอะไรมาแถวว่าง
โอเคสวยงาม
ค่ะป้ามาใช่ไหม
แล้วราคา
ราคาสี
ส่วนตัวส่วนตัวห้องพอ แต่สิมาเยี่ยมบ่อยๆ มานิเทศมาสิมานิเทศ
ที่เดิมแล้วเนาะ
ใส่
มาทางพี่หลายแล้ว
มาทางนี้หลายแล้วทางไหนสวยกล่องว่าไม่หนักมุมกล่องทางไหนสวย
สวยไปหมด
อ้าวโก้
เห็นน้ำเพิ่นเพิ่นพาเห็นหยังเห็นน้ำเพิ่น
หยิบหัวนม หยิบหัวนม
เออ
บีบหัวนม
โอ้ย
แอก
เอ้ยทานแม่อ้วน ท่านี่จิ้มว่าได้เลยเนาะ
แอกตัวดอกบัวบาน
เออ
ทานแม่อ้วน เอ้า
โอ้ยรับเป็นเสียบนอนโบราณก็ตูมจีบพวกจีบไง
พอละมั้ง
อาดอกบัวกว้าง
เอาไงใช่ไหม
เอาไง
บอกไปพูดลูกหวาน เอาว่าเป็นพ่อออกเลยใครนะ
ขออนุญาตถอดแมสหน่อยครับถอดแมสให้หน่อย
หมดแล้ว ก็ยินดีด้วยครับเด็ก
ขอบคุณครับ
นี่แม่นี่แม่ กอดเอาบันเอาขักเอาแน่เลยนี่แม่โอ้ยนี่เห็นหน้าแล้วนี่แม่
น้อยจับ จูงเลยได้หน่อยจูงเลย
เต็มเต็มเลยด้วยนี่นี่ยิ้ม
บอกกันบอกแม่ว่ามันเต้นเต้นเต้น เรากำลังเดินลูกๆก็ตามคนไปเลยนะคะ
วันก็พอได้ไหมวัน เออเนี่ยแม่พอดออกไปเนี่ย
อันเป็นเมียผู้ใดเลย
หัวเขา
เราเดินตามคนไหมอ่ะมามามา
ครับกราบเรียนท่านผอ โรงเรียนทุกโรงเรียนคณะครู แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับ ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ ได้เป็น ได้มากล่าวรายงานในครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะครับที่ ท่านไปอยู่โรงเรียนสิงห์ไพรนะครับโรงเรียนสิงห์ไพรก็ยังไม่ถึงสองปีดีนะครับแต่ผลงานของท่าน นะครับที่ไปอยู่โรงเรียนสิงห์ไพรก็มีมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับเพราะว่าจะประสานงานทางเพราะว่าจะฟัง หลายๆด้าน นะครับ ก็คาดว่าเอามาให้พี่ให้พี่น้องทางโคคาแล้ว ก็คาดว่าท่าน ก็คงจะประสานงานและก็บริหารโรงเรียนโคคาหนองโก ให้ดียิ่งกว่าทางสิงห์ไคอีก นะครับหวังว่าคงจะเป็นอย่างสั้นนะครับเพราะว่าเพิ่นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สำหรับท่านผอ.มนูญ อามัสสา
ขอเรียนเชิญ คุณพ่อจำเริญประสงค์คุณนะคะประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโกได้ขึ้นกล่าวต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการมนูญอามัสสาขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน นายกไม่ทราบว่าเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเป็นเทศบาล นะครับท่านสจ อดีตสจชนชาติโภคาเทพ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองหมู่บ้านนะครับทั้งหมู่ห้าและหมู่หกซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของโรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโกท่านผอ.และคณะครูแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายจำเริญประสงค์คุณนะครับ ประธานกรรมการศึกษาโรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโก ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่ามี ความยินดีแล้วก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับผอ.คนใหม่นะครับ จริงๆแล้วโรงเรียนเรานี่ ก็เพิ่งไปส่งท่านผอ.จักรวัฒน์พันสลับขวานะครับไปที่โรงเรียน เราใหญ่นะครับท่านก็ถือว่า มาอยู่กับเราก็ประมาณห้าปี ก็ไปส่ง ก็ดีใจกับท่านเหมือนกันนะครับที่ท่านได้ไปอยู่โรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ไม่ทราบว่า ท่านผอ.คนใหม่ของเรานะครับโรงเรียนนู้น เป็นโรงเรียนขนาด ขนาดเล็กนะครับมีนักเรียนกี่คนไม่ทราบนะครับ อ๋อสี่สิบแปดคนแต่ที่นี่ก็ เพิ่มขึ้นมานิดนึงห้าสิบกว่านะครับ โรงเรียนบ้านโคกขาหนองโกของเรานะครับ จริงๆแล้วในอดีตโรงเรียนบ้านโคกขาหนองโก
ในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทนายเข็มชาติโภคาเทพค่ะอดีตท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดสะอาดสมบูรณ์นะคะได้ขึ้นมอบช่อดอกไม้และกล่าวแสดงความรู้สึกแก่ท่านผู้อำนวยการมนูญอามัสสาขอเรียนเชิญ
ครับกราบเรียนท่าน ผู้ในการ มนูญอามัสสา ท่าน ประธาน คณะกรรมการพื้นฐานโรงเรียน บ้านโคกข่าหนองโกท่านพี่ จำเริญประสงค์กุล ที่ปรึกษารองที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีสมเด็จ ท่านผอ.นิกร นะครับจากบ้านบาก ท่านผู้มีเกียรติ ทุกทุกท่านครับ ผมเข็มชาติโภคาเทพ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะอาดสมบูรณ์ อดีต ศิษย์เก่าโรงเรียนวัดบ้านโคกข่าหนองโกที่นี่แหละครับที่ผมเรียน ดีใจที่ได้มาส่งท่านผอ.มนูญ แล้วก็ถือโอกาสมายามบ้านน้ำท่านผู้มีเกียรติครับ ท่านที่จำเริญพูด นะครับก็คงจะบ่งบอกถึง มิติของการอยู่ร่วม ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน บ้านวัดโรงเรียนเนี่ย นะครับ ต้องร่วมกัน
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดลทรัพย์ดลประสิทธิ์
ช่วยกัน
ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยานายกสมาคมผู้บริหารอำเภอศรีสมเด็จได้ขึ้นมอบช่อดอกไม้และกล่าวต้อนรับท่านผู้อำนวยการมนูญอามาสาขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้บริหาร ที่เดินทางมา ส่งท่านผอ.มนูญ ท่านผู้บริหารในอำเภอศรีสมเด็จ และญาติพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก่อนอื่นในนามของสมาคม ผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอศรีสมเด็จ ก็ขอต้อนรับท่านผอ.มโน ด้วยความยินดียิ่งนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ร่วมยินดีกับท่านมโน ที่ท่านได้มีโอกาสย้ายถือว่าย้ายกลับบ้านก็แล้วกันนะครับเพราะอยู่ใกล้ อยู่ใกล้กว่าที่เกษตรวิสัย วิถีชีวิตราชการส่วนใหญ่ก็จะเดินทาง ใกล้บ้านให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นความโชคดีของท่านมโน นอกจากโชคดีในเรื่องของใกล้บ้านแล้วท่านก็ยังโชคดีที่ ได้มาอยู่ในโรงเรียนที่ ถือว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูของอำเภอศรีสมเด็จ อย่างที่ท่านประธานและท่านเข็มชาติได้นำเรียนนั่นเป็นข้อมูลจริงที่สมาคมผู้บริหารอำเภอศรีสมเด็จรับรู้มาโดยตลอด โรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโกเป็นโรงเรียนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเขตหนึ่ง ชื่นชมแล้วก็กล่าวถึงเวลาประชุมผู้บริหารหรือประชุม หน่วยงานเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องบ้านโคกข่าหนองโก สิ่งที่พูดถึงมากที่สุดก็คือในเรื่องของ คุณภาพของนักเรียน นะครับด้วยความเป็นเล็กพริกขี้หนูแต่สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ คำว่าคุณภาพที่สำคัญของโคกข่าหนองโก โรงเรียนจะมีคุณภาพก็ด้วยชุมชนที่เข้มแข็ง โรงเรียนขนาดเล็กอาศัยลำพังเพียงแต่โรงเรียนกับคณะ
ครับขอบคุณท่านผอ.นิกรนะครับที่มอบของที่ระลึกในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านศรีสมเด็จนะครับไม่ใช่ในนามส่วนตัวของผม ต้องขอ กราบประทานอภัยเดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลให้ฟัง เรียนท่านประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโคกขาหนองโก ท่าน นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอศรีสมเด็จ
ครับเรียนท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโก ท่าน ผู้บริหาร นะครับสมาคมผู้บริหารอำเภอศรีสมเด็จนะครับคุณพ่อเข็มชาติโภคาเทพ ท่านคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน คณะครู โรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโกคณะครูโรงเรียนบ้านสิงห์ไคคณะกรรมการโรงเรียนบ้านสิงห์ไค และแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับ กับผมนายมนูนามสานะครับผู้อำนวยการ คนใหม่ของโรงเรียน บ้านหนองโกโคกข่าหนองโกนะครับ วันนี้รู้สึก ปลาบปลื้มยินดีนะครับตื้นตันใจที่คณะทุกท่านนะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับรู้สึกประทับใจนะครับที่เข้ามาในโรงเรียนก็รู้สึกว่าร่มรื่นนะครับแล้วก็สะอาด นะครับ รู้สึกว่า ทุกๆท่านนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็ ขอให้คำมั่นสัญญาว่า นะครับจะมา เป็นลูกเป็นหลานนะครับขอเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกในบ้านหวานในสวนนะครับ ตั้งปณิธานว่าจะมาช่วยพัฒนาลูกหลานนะครับโรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโกนะครับ ก็จะไม่ทิ้งนะครับบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะครับชุมชน โรงเรียนวัดต้องไปด้วยกันนะครับ ผมจะ มาพัฒนาคนเดียวไม่ได้นะครับต้องได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากชุมชนจากท่านคณะกรรมการสถานศึกษา เมื่อนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานนะครับของโคกข่าหนองโก นะครับ มีอะไรที่จะแนะนำมีอะไรที่จะให้พัฒนานะครับ ก็จะขอสานต่อ งานจากท่านผู้อำนวยการ ที่ผ่านมานะครับก็จะช่วยในการพัฒนาโรงเรียน พัฒนา ลูกหลานของเรานะครับ ครั้งนี้ก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับอยากจะพูดในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่ก็ นะครับรู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับขอขอบพระคุณคณะที่มาส่งนะครับคณะจากคณะกรรมการ โรงเรียนบ้านสิงห์ไทยนะครับที่ท่าน ผมไปอยู่ตลอดระยะเวลาประมาณสองปีนะครับ ก็ได้รับ ความเมตตาจากท่านประธาน คณะครูนะครับ ด้วยวิถีทางของราชการนะครับ ก็ได้ย้ายกลับมาภูมิลำเนาถือว่าเป็นภูมิลำเนาบ้านเกิดนะครับ ย้ายกลับมาที่ สพปร้อยเอ็ดเขตหนึ่งก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณ เป็นคณะครูโรงเรียนบ้านโคกข่าหนองโกของเรานะคะ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะขอขอบคุณท่านค่ะขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน น้อยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
อุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนน สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอิญอำนาจเจริญน้อง